คณะกรรมการครับถึงเวลาแล้วที่ต้องเลือกว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะต้องตัดสินใจครับ
มันดีทั้งคู่เลยอ่ะ
หุบปาก หุบปาก
จะหุบอยู่แล้วไม่ได้อ้าเลย
ต้องบอกว่าวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองทีมมากๆเลยอะลูกที่วันนี้มาร้องเพลงเพราะๆนะแล้วโอ้โหรู้เลยว่าแต่ละทีมนะทุ่มเทในการขับร้องออกมาให้แบบว่าคนดูได้อิ่มเอมกับเสียงอันไพเราะของพวกหนูทั้งสองทีมเลยนะแต่วันนี้เราก็ต้องเลือกคนที่แบบว่า perfect ที่สุดนะคะซึ่ง
แคทหุบปาก
แคทไปหุบแล้วแล้วหุบ พี่ขอเลือกแอนครับ
และวันนี้เทพมิตรเป็นฝ่ายชนะไปเลยไปนำหีบทองคำเขาคืน
คะแนนเป็นเอกฉันท์ชนะไปเลยสำหรับน้องแอนจากเทพมิตรมีสิทธิ์ไปเลือกหีบทองคำจากฝ่ายตรงข้ามได้เลยแต่เลือกดีๆนะครับเพราะหีบที่ไม่มีเหรียญก็ยังอยู่
เอาเลยเอาเลยเลือกเลยเลือกเลย
ไม่มี เป็น
ให้เขาเลือกให้เขาเลือก
อันนี้ไม่มีอะไรอย่าเอาไปเลยเบอร์สี่ไม่น่ามีอะไรนะพี่ว่าเบอร์สี่ไม่มีอะไรอย่าเอาไป
อันนี้ไม่มีอะไร
พี่ไม่ให้เอาไป
อย่าไปเอา
5 แล้ว 2ก็ได้ เฮ้ยเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
โอ้ย โอ้ยมาแล้วไง
ไม่มีแล้วไง
บอกแล้ว
นั่นไงล่ะเตือนแล้วว่าให้เลือกดีๆอุตส่าห์ชนะทั้งทีดันเลือกหีบที่ไม่มีเหรียญซะงั้นน่าเสียดายจริงๆ พรุ่งนี้การแข่งขันวันสุดท้ายของทั้งสองทีมใครจะได้หีบทองคำใบสุดท้ายไปห้ามพลาด
โอ้โหโอ้โหมีกำลังใจให้กันและกันโอ้โห
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะพี่ห่วง
อ๋อพี่ไม่ต้องห่วงค่ะขนาดหนูอยู่ด้วยกันยังไม่ได้กินเลยค่ะ
เมื่อวานครับพี่โน่เดินขึ้นไปโรงพักตำรวจนี่ต้องหนีทั้งโรงพักเลยนะฮะ
เฮ้ยใหญ่มีอิทธิพล
เปล่ามันไปฉีดยุงที่โรงพักไง
นี่ต้องให้ไปเจอเพื่อนพี่โอ้โหพ่อมันเนี่ยไปตามมันที่โรงพักหนาวกันทั้งโรงพักเลย
ทำไมอ่ะ
พ่อมันไปส่งน้ำแข็ง มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่มีค่ะคิดไม่ทัน
อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเจี๊ยบแต่งโค้งมาแบบเงียบๆมีแฟนแล้วหรือยังนะ อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเวอร์นางฟ้าหรือเปล่าตัวเธอแค่เดินมาเจอ รักเธอเลยจ้า ถูกใจแล้วสิคือแบบเคมีเข้ากันประเด็นสำคัญคือตอนนี้มันเหงาใจนี่นาอยากมองหาคนที่แบบโดนโดนลาลาใส่ความหวานมาเป็นห่วงคอยโทรหากันเหมือนฟ้าผ่าไปเธอโดนหัวใจให้เธอเดินผ่านรู้ได้ทันใดคือเธอนี่ไงที่ใจต้องการ
เฮ้ย เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเอง
อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเจี๊ยบแต่งโค้งมาแบบเงียบๆมีแฟนแล้วหรือยังนะ อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเวอร์นางฟ้าหรือเปล่าตัวเธอแค่เดินมาเจอ รักเธอเลยจ้า ปากคอหน้าชิมยังกับไอติมหวานเย็นคะแนน top 10 ไม่พอชัดเจนต้อง number one ถ้ายอมให้เบอร์จะหยุดที่เธอสาบานถ้าเราคบกันจะหยุดหมดเลยสัญญาฟ้าฝนโครมครามนางตอนมารามพิงนางสีดายิ่งน้องเดินเร็วก็ดูสิเอวโยกไปย้ายมา ลา ลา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 อยากบอกเธอว่า ต้องการความหวานถ้าเดินเดินด้วยกันคงหวานเยิ้มดีนะลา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 อยากชวนเธอมาเป็นหวานใจ ลา ลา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  อยากชวนเธอมาเป็นหวานใจ
อกหักเหรอวะ ถ้าอกหักอะ มันรักกับกูปะล่ะ
อยากเป็นหวานใจคนอะไรหวานเจี๊ยบแต่งโค้งมาแบบเงียบๆมีแฟนแล้วหรือยังนะ